ที่เปิดจากตัวมื้อไหนผู้อัด
วันนี้ว่าจะเปิดสองสองแม่ครับ
สองแม่เนาะ
ความสูงรับประกันอยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้าครับ ลูกสาวเป็นหลานเพชรอุดรครับ
แม่น
อ่าตัวแม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านครับ
หลานเนาะ
ครับผม
ของเสียกัก
ทับตัวครับตัวนี้
ตัวนี้โค้มตัวกับเสียกักรับประกันท้องมีใบอัตราสาวเรียบร้อย
เจ้าของเก่าเขาตั้งชื่อแม่บัวครับ เมื่อกี้ครับร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ไอ้เพชรอุดรนะครับ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนาใกล้แล้วตัวนี้ สายตะวันฉาย ของเสียกัก
ท้องแรกร้อยสี่สิบนี่ก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอาอยู่กับคอกควายงามอีกคอกหนึ่งพี่น้อง เอาอยู่ใส่แนะนำตัวให้พี่น้อง จากหน่อยนะครับคุณครู
ครับ อ่า คอกนี้อยู่บ้านเรือนะครับบ้านเรือ
ครับ
คอกควายขวด
คอกควายครูอาจเนาะ นี่สวยๆงามๆพี่น้อง เราจะเปิดราคาแบ่งปันให้ ไปเลี้ยง ที่เปิดจากตัวมื้อไหนครูอาจ
วันนี้ว่าจะเปิดสองสองแม่ครับ
สองแม่เนาะเป็นเป็นโคมแม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่สาวตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ชื่อว่าแม่อย่างครูอาจ
ยังไม่ต้องซื้อครับแม่นี่ครับ
ครับผมสูงแล้วเท่าใดบุญน่ะ
ความสูงรับประกันอยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้าครับ
ครับเป็นควายแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกสองครับ
ลูกลูกตัวที่สองมันบอในท้อง
อ่าตัวนี้ตัวที่สองครับในท้องตัวที่สาม
โอ้ในท้องตัวที่สาม ลูกสาวแล้วนี่เป็นตัวใดเนี่ย
ลูกสาวเป็นหลานเพชรอุดรครับ
หลานเพชรอุดรมีใบบ่เหรอ
อ่าพ่อเขาเป็นลูกของ เจ้าซูโม่ครับ
ครับ
พ่อของตัวนี้เป็นลูกของซูโม่
นี่หลานที่ไปซ้ายฮะ
อ่ะมาพี่กัน
แล้วอยากตื่นจากหน่อย
ตื่นจากหน่อยครับ
แสดงว่าผู้เลี้ยงสิซื้อเสียตีเนี่ยดากเล่น ตื่น
<laughs>
ลูกสาวเราได้จักเดือนแล้ว
ลูกสาว เกิดเดือนธันวาครับสองห้าหกสี่ ประมาณ
เดือนธันวากับประมาณ
ห้าเดือน ถึงไหมครับ
สี่เดือนกว่าเนาะ
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า
พอดีชอบสายเพชรอุดรครับก็เลยหา
ครับ
สายนี่มา แม่นี้ก็ทับเพชรดำไว้ครับติดละตัวท้อง
ครับผมตัวเพชรดำเนาะ
ครับ คมตัวเพชรดำ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วของเสียกักนี่เนาะ
ตัวท้องเรียบร้อยใช่ครับ ท้อง น่าจะสองเดือนแล้วครับทับวันที่ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตัวเรานี่เป็นสายเพชรอุดรติดตัวแม่น
อ่าตัวแม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านครับ
โอ้เป็นเบิ่มพันล้าน
ครับ
ตัวนี้เรารับประกันท้องรับประกันความสูงพร้อม
ครับ สูงยาวดีครับตัวนี้
ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
เราอยากฝืนเขาตะขอกเพราะว่าเวลากินหญ้าแล้วพี่น้อง
ครับ
ที่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกผู้นี้ <coughs> ในท้องน้ำเนาะ
ครับ
ก็เปิดไว้ที่ สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าคะแนนเนาะ
ตัวเลขสวยๆ ครับผม ต่อรองได้ครับ
ครับราคานี่ต่อรองได้ใบตรวจท้องรับประกันท้อง นี่เอกสารเนาะ
ครับผม
ของเสียกัก
ทับตัวครับตัวนี้
ตัวนี้โค้มตัวกับเสียกักรับประกันท้องมีใบอัตราสาวเรียบร้อย
ทีเดียวติดครับเนี่ยทับทีเดียวติด
ครับ
ควายตัวนี้ ทับสองครั้งก็คือทับตัวทั้งหมดเลยครับ
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อไอ้พี่
ได้ครับ ถ้ามาก็เข้ามาคุยกันครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณ
บ้านเรือ อ่าบอกที่ตั้งก่อนนะครับ
ครับที่ที่ตั้ง
อ่าที่ตั้งคือบ้านเรือตำบลกุดยม อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง
ครับท่านสนใจก็โทรศัพท์มาหาเรา มาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้องตัวบอกไง ซื้อสองได้สามอันนั้นลูกสาวแล้วนะ
ครับ ใครที่ชอบสายเพชรอุดรนี่
ครับ
น่าเก็บครับ แม่นี่ครับ
แมงแมงหลายเราก็เลยบ่นิ่งปานใดหลังเราดี
ครับ
ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้อง
ครับไม่เขานะ
ก็เป็นอย่างดอกอ่ะ ครับพ่อพ่อกับตัวที่สอง แล้วซื้อว่าน้องหยังขวด
อันนี้ เจ้าของเก่าเขาตั้งชื่อแม่บัวครับ
แม่บัวเนาะ
แม่บัวครับ
ความสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
ความสูงวัดเมื่อกี้ครับร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับประกันไว้
รับ รับประกันร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ครับผม
ตัวนี้ก็ย่างหนา แล้วเป็นสายใดครับผู้กัน
เจ้าของเก่าบอกว่าสายเพชรอุดรนะครับ แต่ว่าก็ มันบ่มีใบเนาะครับ
ครับ
มันบ่มีใบ
สายเพชรอุดรเพราะว่าใบหูเราฟ้อนล้ำ
แต่ว่าที่เด็ดอยู่ อยู่ในท้องครับ
อยู่ในท้องเนาะ
ครับ
เป็นกล้วยนิ่งตัวนี้ตัวนี้
ครับ ตัวนี้
ตอนนี้ตอนนี้เราท่องกับตัวใดครับ
ตะวันฉายครับตะวันฉายของเสียกัก
ท่องกับตะวันฉายของเสียกัก
บ้านไร่เพชรภูเขียวครับ
ครับของเสียกักบ้านไร่เพชรภูเขียวเนาะ
ทับรอดครับ
ครับหลอดรับประกันท่องเนาะตัวนี้ก็ได้
ครับรับประกันท้อง ใกล้คลอดแล้วครับเนี่ย อ่างใหญ่
ได้จากเดียนแล้วเหรอ
ต้องดูใบนะครับ
เอกสาร
ครับ
วางเดือนละเพื่อน
แปดเดือนมาครับ ถึง
มิถุนาหกห้า
เชื่องครับตัวนี้
ได้อีกสองเดือน
ครับ
ก็ได้ประมาณแปดเดือนกว่าเนาะ
น่าเก็บครับตัวนี้
อย่างนิ่ง
นิ่งดีครับ ควายลูกแรกครับ
ไว้ลูกแรกรับประกันท้องพร้อม ท้องกับตะวันสายตะวันฉาย ของเสียกัก
ท้องแรกร้อยสี่สิบนี่ก็ โอ้ กว่าจะโตเต็มที่นี่ก็
ครับบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีครับ บ่มีตำหนิ
แม่แรกก็บ่มีตำหนิแม่นี่
ครับ
แม่แรกเราจะตื่นๆจักหน่อย
ครับ
แผ่นหลังเรา
ครับ อย่างใหญ่ครับตัวนี้
สิเปิดราคาไว้เท่าใดครับมึง
เชื่องดี ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามสิบเก้าครับสามสิบเก้าใหญ่ครับ
ครับสามแสนเก้าหมื่น ซื้อ
ลองมาดูตัวกันครับ
ซื้อหนึ่งได้สองมาดูตัวตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
ครับ ครับ ควายลูกแรก
ครับ
ใหญ่ได้ขนาดนี้ก็
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดแปด สามสี่แปด หนึ่งเจ็ดสี่สองครับ
ครับ มาเบิ่งตัวกิ่งได้แห่งบักใหญ่พี่น้อง เราเป็นสายเพชรอุดร
ครับ
เราอยากเข้าคอกแล้ว
<laughs>
ครับ
ดีครับยาวดี
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะผู้
มาดูตัวครับ
ครับ
ค่อยมาต่อรองกันหน้าคอกครับ
มา มาคุยหน้าคอกเนาะ
ครับ
ครับ สนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามราคากับเราก่อน ย่างหนาพี่น้อง
ครับยางหนาเลยตัวนี้ครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง เอกสาร เรียบร้อยของ ตะวันฉาย ครับกระสันเก่าไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ